กด Apply จาก 70 เฟรมขึ้นมาครับ 90 เฟรม เลือกเป็น Ultra Quality ก่อนภาพชัดที่สุดนะครับ จากประมาณ 57 เฟรม ปุ๊บ ดีดมาครับ เกือบ 80 เฟรม อันนี้คือเล่นได้เลยอะ 70 เฟรม การตั้งค่าก็ยังเท่าเดิมครับผม High กับ Ultra นี่ครับเล่นลื่นขึ้นเยอะ วันนี้นะครับ adpok ก็จะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม frame rate boost frame rate โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่า FSR นะครับ จริงๆฟีเจอร์เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของ AMD นะครับ แต่สามารถใช้ได้ทั้งการ์ดจอค่ายเขียวแล้วก็ค่ายแดงนะครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีบางเกมเท่านั้นที่สามารถปรับตั้งค่าแบบนี้ได้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือยิ่งปรับให้ frame rate มันพุ่งหน้าจอมันอาจจะเบลอหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ดจอค่ายเขียวที่เป็นตระกูล RTX ขึ้นไปนะครับ เราไปเปิด DLSS นะครับ ถ้าใครใช้การ์ดจอ RTX เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์ DLSS นะครับ แต่ถ้าใครใช้เป็นของ AMD นะครับ พวกตระกูล RX ตระกูล GTX เนี่ย มันจะเปิด DLSS ไม่ได้นะครับ มาเปิด FSR แทน ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงก็คือมันจะทำงานคล้ายๆกันนะผมระหว่าง DLSS กับ FSR เนี่ย แต่ DLSS มันจะได้เปรียบกว่าเพราะว่ามันจะมี AI จริงๆนะครับที่อยู่ในระดับแบบฮาร์ดแวร์เลยนะครับ ก็คือเวลาเราปรับ DLSS เนี่ย frame rate มันพุ่งแล้วก็ภาพมันจะไม่เบลอเท่า FSR นะครับ ในส่วนของ FSR เนี่ยจะทำงานในระดับซอฟต์แวร์ จะไม่ได้แบบดีเท่า DLSS แต่มันก็สามารถใช้ทดแทนกันได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ การ์ดจอที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น RTX 3050 นะครับ จับคู่กับ i9 13900K นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งนะครับ จะเป็นคอมหุ่นยนต์แต่งเต็มระบบเลยนะ เดี๋ยวยังไง adpok จะมารีวิวให้ดูนะครับ หรือว่าใครอยากได้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่ามีงบน้อยกว่านี้อยากได้คอมเอาไว้เล่นเกมไว้ทำงานก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะผมกราฟิกนะครับ เป็น Full HD นะ การ์ดจอที่ใช้เป็น RTX 3050 ตอนนี้ผมปรับเป็น Extreme เลย ยังไม่ได้เปิด Upscale นะครับ ยังไม่ได้เปิด Upscale ที่มันจะมี FSR 1.0 FSR 2.1 นะครับ ก็ลองปรับดูแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับ อ่ะ ผมปรับเป็น Extreme นะครับ 70 เฟรม อ่ะ เราจะมาเปิด FSR กันนะครับ ตรงนี้นะ Quality Warzone กดตรงนี้ FSR 1.0 แล้วก็กดตรง Show More ครับ เลือกเป็น Ultra Quality ก่อน อันนี้คือภาพจะชัดที่สุด แล้วก็ได้ frame rate ที่สูงขึ้นด้วย กด Apply จาก 70 เฟรมขึ้นมาครับ 90 เฟรม ส่วนภาพก็ยังไม่ได้แบบเบลออะไรขนาดนั้นก็ยังชัดอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้เฟรมพุ่งกว่านี้ก็เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น Quality อันนี้ก็นั้นจะได้หลักร้อยเฟรมเลย ปึ๊บ นี่ครับ 100 เฟรม เห็นไหมภาพก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แบบเบลอมากนักนะครับ แต่เริ่มรู้สึกแล้ว เริ่มรู้สึกว่าภาพมันเริ่มจะไม่ค่อยคม แต่ก็ไม่ได้แบบเบลออะไรขนาดนั้น แต่พอเป็น balance กับ performance เนี่ย เฟรมมันสูงขึ้นก็จริงนะครับ แต่ภาพมันจะเบลอเบลอหน่อยนะครับอ่ะขึ้นมาประมาณเกือบ 120 เฟรมนะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะ เนี่ยครับ เนี่ยลองปรับลองเล่นดูอ่ะลองปรับในโหมดเป็น performance ดูครับ ปึ๊บ apply จากประมาณ 70 เฟรมมาขึ้นมาเกือบ 130 เฟรม แล้วก็ภาพที่ได้ครับ ก็ลองดูกันครับ ถ้ามองไกลๆมันก็อาจจะเบลอหน่อยนะ ก็ลองปรับลองเล่นดูครับ นี่เห็นไหมเพิ่มเฟรมได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ RTX อยู่แนะนำไปเปิด DLSS นะ อันนี้ผมให้เฉพาะพวกตระกูล GTX พวก RX หรือใครที่มี RTX สามารถปรับ FSR ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองปรับดูครับ ได้หมดได้หมดลองปรับดู แต่นี่ผมมาแนะนำไงนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแค่ไปรู้จักกับ เชื่อใครวะ รู้จักกับ FSR ก็โอเคแล้วนะครับ FSR 2.0 ก็เปิดได้นะครับทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเปิดเป็น FSR 2.1 นะ แล้วก็ Quality นี่ก็จะมี Quality Balance Performance Ultra Performance นะครับ ปึ๊บ เป็น Ultra ครับ จะประมาณ70 เฟรมนะครับ แล้วรู้สึกผมรู้สึกว่าภาพคมอยู่นะ ภาพคมอยู่ ปึ๊บ Balance ปึ๊บ ขึ้นมา 80 เฟรมครับ Performance ปึ๊บ 90 เฟรม
Enemy resecured their network. It's over.
มาลองเป็น Ultra Performance ดูครับ ก็ได้ประมาณ 90 เฟรมนะ
Buy station prices have been reduced.
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรวะ โอ้ยทำไมมันหูโคตรแข็งเลยบักนี่นี่
Your dog tag.
อ่ะนี่ครับกับการเปิด FSR นะ
Resurgence is about to end.
ปรับ DLSS ก็ปรับได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะ ปึ๊บเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าผมจะมาทำเปรียบเทียบฮะ อยากดูปะปรับเปรียบเทียบระหว่าง FSR กับ DLSS นะครับDLSS เลือกเป็น Quality ปุ๊บ Apply นี่ครับก็จะได้ 70-80 เฟรม ภาพก็ยังถือว่าชัดนะครับชัดอยู่ชัดอยู่
Enemy UAV overhead.
แล้วก็เดี๋ยวปรับเป็น Ultra Performance เลย นี่ครับก็จะได้ประมาณ 90 เฟรม เรายังคงปรับ Preset เป็น Extreme อยู่นะ นี่ครับ ถือว่าทำได้ดีครับผม มองไกลๆก็ ยังคมชัดอยู่นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ FSR แล้วเนี่ยรู้สึก FSR ถ้าเราปรับ Boost Frame Rate ขั้นสุดอะ ผมรู้สึกว่ามองไกลๆภาพมันแตกๆนะ อ่ะโอเคครับผมกับ Warzone ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันบ้างครับผม อีกหนึ่งเกมนะครับกับเกม Hogwarts อันนี้คือปรับ Ultra นะครับปรับ Ultra แต่ frame rate ได้ไม่เกิน 60 เฟรม ดูนะครับ Ultra ยังไม่ได้เปิด FSR นะผมจะมาเปิดให้ดูครับ FSR 1.0 เลือกเป็น Ultra Quality ก่อนภาพชัดที่สุดนะครับอ่ะ จากประมาณ 57 เฟรม ปึ๊บ ดีดมาครับเกือบ 80 เฟรมอันนี้คือเล่นได้เลยอะเล่นได้เลยเห็นไหมครับ นี่ ภาพก็ยังชัดอยู่นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ อ่ะต่อมาครับ เป็น Quality จริงๆตัวนี้ก็สามารถปรับรายละเอียดได้นะแต่ผม เอาไว้แบบนี้คือค่ามาตรฐานนะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับลองเล่นดูก็ได้ อันนี้ก็คือ 90 เฟรมนะครับประมาณ 90 เฟรมได้เลยแต่ภาพถ้ามองไกลๆมันอาจจะดูเบลอๆหน่อยนะ แต่ก็เล่นได้แหละนะครับเล่นได้เลยเนี่ยครับใส่ skill ต่างๆเห็นไหมครับ เห็นไหมจากปรับ Ultra ได้ไม่ถึง 60 เฟรมอันนี้คือได้แบบ 80-90 เฟรมเลยอ่ะ ต่อมานะครับ Quality แบบเป็น balance ดู ปึ๊บ น่าจะได้100 เฟรมแล้วมั้งนี่ balance นี่ครับ9 99 100 เฟรมครับผมแต่ภาพรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเบลอๆนะครับ ภาพมันเบลอๆแล้วก็ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ ต่อมาครับ ปรับ performance อันนี้คือเน้นเฟรมเลยครับแต่ผมว่าภาพน่าจะเบลอแล้วก็แตกพอสมควรมั้ง นี่ครับเกือบ120เฟรมแต่ภาพเบลอนะไม่ค่อยคมเลยครับไม่ค่อยคม สำหรับสายที่ชอบปั่นเฟรมนะครับ ต่อมาครับ FSR 2 นะ FSR 2 ปึ๊บแล้วก็เลือกเป็น Quality ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ประมาณ60เฟรม70เฟรมราวๆนี้นะก็ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ balance ดู ปึ๊บ นี่ ประมาณ80เฟรมนะแต่ผมรู้สึกภาพมันชัดกว่าเปล่าวะ FSR 2เนี่ยภาพมันชัดกว่าไหม มันยังไม่ค่อยแตกเหมือน FSR 1นะผมว่านะนี่ความรู้สึกส่วนตัวนะเพื่อนๆก็ลองปรับดูนะลองปรับดูแล้วบอกผมหน่อยว่า FSR 1กับ2เนี่ยความรู้สึกมันต่างกันยังไง ต่อมาครับผม performance ประมาณก็ยังได้ประมาณ80เฟรม90เฟรมนะ เฮ้ยแต่ผมว่าอันนี้รู้สึกแล้วรู้สึก FSR 2 เกม Hogwarts เนี่ยภาพมันไม่เบลอเท่า FSR 1 นะ แต่เฟรมก็ไม่ได้พุ่งเท่า FSR 1 ต่อมาครับ Ultra Performance เลย ปึ๊บ ไม่น่าถึง100เฟรมผมว่า ถึงด้วย แต่เฟรมไม่พุ่งเท่า FSR 1 นะ แต่ภาพก็ไม่ได้แบบเบลอเท่า FSR 1 เนาะลองปรับลองเล่นดูเห็นไหมครับเนี่ย จากไม่ถึง60เฟรมนี่คือได้80เฟรม60เฟรมเลย โอเคเดี๋ยวลอง DLSS ให้ดูสักนิดนึงก็ได้นะ แถม DLSS โอ้โหมีให้ปรับโคตรเยอะ จัดไป Ultra Performance ไปเลยละกัน ได้สักเกือบ120ป่ะ ได้ประมาณ100เฟรมนะครับแต่ภาพก็รู้สึกคมนะคมภาพสวยภาพยังสวยอยู่นะครับถึงแม้ว่า frame rate จะได้ประมาณ100เฟรม up แต่ภาพก็ยังสวยงามคมชัดนะครับ เมื่อเทียบกับ FSR 1 FSR 1 ถ้าปรับ Boost Frame Rate อ่ะคือแบบภาพเบลอเลยอ่ะมองไปไกลๆภาพจะเบลอนะ นี่อันนี้คือข้อได้เปรียบของพวกตระกูล RTX ครับ DLSS ก็ยังทำมาได้เหนือกว่านะอันนี้ลองให้ดูเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมกับเกม Hogwarts มาลองให้ดูอีกหนึ่งเกมนะครับกับเกม Cyberpunk นะครับความละเอียด Full HD กราฟิก จะปรับอยู่ประมาณ High กับ Ultra นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิด FSR นะให้ดู frame rate ที่ทำได้ครับ44เฟรม ทีนี้เดี๋ยวมาลองเปิด FSR กันให้ดูนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหม AMD Fidelity FX Super Resolution 2.1 นะครับ หรือย่อง่ายๆว่า FSR นั่นเองนะครับ อันนี้ off นะปุ๊บ เลือกเป็น Quality ปั๊บ Apply จากประมาณ40 เฟรมครับ ขึ้นมา 50 เฟรมนี่ครับ ภาพก็ยังชัดอยู่นะ ยังชัดอยู่ต่อมาครับ Balance ขึ้นมา 60 เฟรมแล้วนะครับ ลื่นขึ้นเยอะเลย นี่ แต่ก็เผื่อเลือกเพื่อขาดตอนบวกด้วยละกัน ปรับเป็น performance เลย ได้สัก 70 เฟรมไหม70 เฟรมแล้วถือว่า work แล้วนะครับ 70 เฟรม การตั้งค่าก็ยังเท่าเดิมครับผม High กับ Ultra นี่ครับเล่นลื่นขึ้นเยอะ ส่วนภาพถ้ามองไกลๆอาจจะไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าระยะใกล้นี่คือเล่นลื่นเลยนะครับ เน้นบวก เน้นต่อยอะไรเงี้ยได้สบายครับ 70 เฟรม โดยที่การตั้งค่าก็ยังเท่าเดิม ต่อมาครับผม Ultra Performance ได้เกือบ100เฟรมครับผม แต่ตรงนู้นอาจจะดูเบลอๆหน่อยนะครับ ตรงนู้นนะเนาะอ่ะ ต่อมาครับ กด Off มาลอง DLSS กันบ้างครับผม ปรับเป็น Quality โอ้ยังชัดอยู่นะ ภาพไม่แตกนะ ยังได้ 50 เฟรมนะครับ 56 เฟรม Balance ครับ 65 เฟรมครับผม มาต่อมา performance นี่แหละ น่าจะกำลังลื่นเลย น่าจะได้สัก 70 ป่ะ 74 เฟรมนะครับ ภาพก็ยังชัดอยู่ครับผม ภาพชัดอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้แบบแตกเหมือน FSR นะ FSR มองไกลๆมันจะดูแต่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแตกๆเบลอๆนะครับ แต่นี่ก็คือโอเคเลยอะคมชัดนะครับ คมชัด ต่อมาอ่ะ Ultra Performance ไปเลย นี่ครับ พอเป็น Ultra Performance ได้ประมาณ 90 เฟรมก็จริง แต่มองไกลๆรู้สึกมันจะดูเบลอๆหน่อยนะครับ แต่มันไม่ได้แตกเหมือน FSR นะความรู้สึกผมเปิด FSR มองไกลๆมันจะแตกกว่านะครับไป 90 เฟรม DLSS นะ เบรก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 เราไม่ได้มารีวิว DLSS เฮ้ย เรามารีวิว FSR เหรอ เออ อ่ะ ปรับเป็น performance ก็พอ ไปครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำปะทะกันให้ดูแล้วกันนะครับ มาเทียบกันเลยว่า เอ้ย มันต่างกันยังไงนะครับ เฟรมได้ 60 เฟรมนะ แต่มองไกลๆมันอาจจะดูเบลอๆนะครับ แต่ถ้าเราเล่นระยะแถวเนี้ย ระยะแบบไม่ได้ไกลมากเนี้ย เล่นสนุกนะครับ แต่ถ้าแบบสายเล่นเกม FPS แล้วต้องการมองไกลๆเนี่ยอาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ปรับเท่าที่ เราเล่นแล้วสนุกแล้วกันนะหรือว่าเฮ้ยไม่ไหวจริงๆ FSR ก็แล้ว DLSS ก็แล้ว CPU ไม่ไหวและไม่พออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอม ด้วยนะครับหรือว่าเอ้ย ทำยังไงเฟรมก็ไม่พุ่งสงสัยก็ต้องแบบเฮ้ยซื้อคอมใหม่แล้วนะครับยังไงก็ถ้าสนใจสั่งประกอบคอมนะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กก็ทักมาสั่งประกอบแกะบล็อกได้เลยนะครับลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลยครับผมมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิจิทัลรับ Shopee SPayLater ออกใบกำกับภาษีได้เต็มรูปแบบเลยนะครับ ยังไงก็ทักมาได้เลยนะ เอาละถ้าชื่นชอบเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับก็ขอคนไลค์คนละคอมเมนต์แล้วกันนะครับลองปรับลองเล่นตามกันต้องดูซิว่าเอ้ยตัวเอง ลองปรับ FSR แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าครั้งหน้าอยากให้ adpok ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหลังจากที่ adpok ได้ลง คอนเทนต์เกี่ยวกับแบบนี้ก็โหมีคนมากดไลค์มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ adpok มีกำลังใจคิดคอนเทนต์เยอะเลยนะเอาละเดี๋ยวครั้งหน้า adpok จะมากับคอนเทนต์อะไรก็กดปุ่มกระดิ่งไว้เลยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับส่วนถ้าใครลองปรับ FSR แล้วชอบไม่ชอบอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสวัสดีครับ